เวลาที่คุณตำรวจตรวจหาคนที่เมาแล้วขับ ก็ต้องใช้เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ในลมหายใจช่วยในการตรวจหานะครับ แต่สงสัยไหมครับว่าเพียงแค่เป่า จะวัดระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายได้อย่างไร
เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ในลมหายใจที่ n e c t e c h พัฒนาขึ้นเครื่องนี้อาศัยหลักการที่ว่า เมื่อเราดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์จะเข้าไปในกระแสเลือด บางส่วนจะซึมผ่านออกจากปอด เมื่อหายใจออกมาแอลกอฮอล์จะถูกขับออกมาด้วยครับ เซ็นเซอร์ของเครื่องวัดก็จะทำการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์จากลมหายใจ ใช้เวลาประมาณ 2-5 วินาที จะมีสัญญาณเตือนขึ้น 3 สีคือ สีเขียวหมายถึงไม่มีแอลกอฮอล์อยู่ในกระแสเลือดครับ สีเหลืองคือมีระดับแอลกอฮอล์ 1-49 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าไฟขึ้นเป็นสีแดงก็แสดงว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกายสูงเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดคือ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วครับ ต้องรับการตรวจโดยละเอียดอีกครั้งก่อนถูกดำเนินคดี ผู้ขับขี่มีโทษทั้งจำและปรับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ การขับรถขณะที่มึนเมาเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ กรมตำรวจทางหลวงเขาเป็นห่วงและฝากย้ำมาว่าทางที่ดี เมาไม่ขับนะครับ